แน่นอน นี่คือบทพูดสำหรับวิดีโอรีวิวรถ Toyota Hiace 2025 ที่แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีสิ่งพิเศษมานำเสนอสำหรับใครที่ชอบรถที่ใช้งานได้จริง เชื่อถือได้และมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางวันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวแบบละเอียดของ Toyota Hiace ปี 2025 ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังมองหารถสำหรับขนส่งที่ไว้ใจได้ หรือครอบครัวใหญ่ที่ต้องการรถที่จุคนและของได้ครบคัน รถคันนี้มีคำตอบให้กับทุกความต้องการ เอาละไปดูกันเลย เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Toyota Hiace รุ่นปี 2025 นี้ไม่ได้แค่สืบทอดความเป็นรถเพื่อการใช้งานแบบดั้งเดิมของ Toyota เท่านั้น แต่ยังเพิ่มความทันสมัยเข้าไปอีกด้วย ด้านหน้ารถถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้ากว้างขึ้นและไฟหน้าแบบเลดที่ตอนนี้กลายเป็นมาตรฐานสำหรับเกือบทุกรุ่นย่อย มันอาจจะไม่ได้ดูหรูหราเหมือนรถหรู แต่ก็ดูแข็งแรงและมีความดุดันมากขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ด้านข้างยังคงรูปทรงเหลี่ยมแบบดั้งเดิมเพื่อคงพื้นที่ภายในให้มากที่สุด แต่ก็มีการเพิ่มเส้นสายและดีไซน์ซุ้มล้อให้ดูมีมิติมากขึ้น ล้อมีให้เลือกทั้งขนาด 16 และ 17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยส่วนรุ่นท็อปก็จะมีกันชนและมือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับตกแต่งด้วยโครเมียมบางจุดเพื่อเพิ่มความหรูขึ้นอีกระดับ ในปีนี้ Toyota ยังเพิ่มสีใหม่เข้ามา เช่นสีเทาเข้มแบบกราไฟต์และสีขาวมุกที่ดูเงางามเมื่อต้องแสงแดด สำหรับใครที่ใช้ Hiace เป็นรถของบริษัทยังมีพื้นที่ข้างตัวรถที่เหมาะสำหรับติดโลโก้หรือโฆษณาได้อย่างลงตัว มาดูภายในกันต่อภายในของ Toyota Hiace 2025 นั้นถูกออกแบบให้เน้นการใช้งานและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น คอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัย มีหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งก็ถูกพัฒนาให้รองรับการใช้งานระยะยาวได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นสำหรับผู้โดยสาร จะมีเบาะที่หุ้มหนังแท้พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จำนวนที่นั่งภายในขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย มีตั้งแต่ 10 ที่นั่งไปจนถึง 15 ที่นั่งในรุ่นซูเปอร์แกรนเดียเบาะทุกที่นั่งมีเข็มขัดนิรภัย และในบางรุ่นยังมีช่อง USB สำหรับชาร์จไฟเพิ่มเข้ามาอีกด้วย การเก็บเสียงในรุ่นใหม่นี้ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้การโดยสารเงียบและนุ่มนวลมากกว่าเดิม ด้านสมรรถนะ Toyota Hiace 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 ลิตรที่ได้รับการปรับจูนให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ให้กำลังสูงสุดประมาณ 177 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับทั้งในเมืองและนอกเมือง รวมถึงตอนที่บรรทุกผู้โดยสารเต็มคันด้วย เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดตอบสนองได้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน และระบบช่วงล่างก็ถูกปรับปรุงให้มั่นคงและนุ่มนวลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือถนนขรุขระ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามมาตรฐานของ Toyota Hiace 2025 มาพร้อมระบบช่วยเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัว VSC กล้องมองหลัง ถุงลมนิรภัยหอลายจุด และในรุ่นสูงๆยังเพิ่มระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติและระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนอีกด้วย สุดท้ายคือเรื่องราคา Toyota Hiace 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นตามการใช้งาน โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจไปแตะที่ราว 2 ล้านบาทสำหรับรุ่นซูเปอร์แกรนเดียที่อัดแน่นทั้งความหรูหราและเทคโนโลยีต่างๆ หากมองในแง่ความคุ้มค่าความทนทานและชื่อเสียงของแบรนด์ Toyota แล้ว ต้องบอกเลยว่าคุ้มเกินราคา สำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ใช้งานได้จริง จุคนได้เยอะสมรรถนะดี และยังคงความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Toyota Hiace 2025 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เราจะมีรีวิวรถรุ่นใหม่ๆมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นอ่านเร็วหรืออยากใส่เสียงบรรยายเฉพาะสำเนียง เช่นไทยอีสานหรือเหนือ แจ้งได้เลยครับ